โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนก็ วันนี้เราอยู่กันที่เว็บ วี ไอ พี Store Shop กันนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดกันนั่นเองนะครับผม ก็ให้ทุกคนเข้าไปที่เติมโค้ดกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ให้ทุกคน กรอกรหัสโค้ดตามผมนั่นเองนะครับ ก็สำหรับ รหัสโค้ดวันนี้นะก็เป็นรหัสโค้ดนี้เลยนะครับผมเป็น วี ไอ พี เอส ดี ยู พี เอ นะครับทุกคนก็กดตรวจสอบการทำรายการไปได้เลย โอเคนะครับผมการแลกโค้ดสำเร็จนั่นเองนะครับให้ทุกคนเข้าไปดูที่บัญชีของตัวเองและเช็คตรงยอดพอยคงเหลือนั่นเองก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ โค้ดฟรีของเรานั่นเองนะครับ ก็ สำหรับใครที่ใส่ไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็รอชมคลิปหน้านั่นเองนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันที่บริการต่อนั่นเองนะครับทุกคน ก็สำหรับที่บริการนะผมก็มี ไอ ดี ให้เลือกมากมายเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็ สำหรับณตอนนี้ก็ยังไม่มี ไอ ดี เข้ามาใหม่นะครับผมก็ แต่มี ไอ ดี ลดพิเศษนะครับทุกคนก็ใครสนใจก็ลองจัดดูได้นั่นเองนะผมก็เลือก ใครสนใจ ไอ ดี ไหนก็ลองเลือกลองจัดกันดูได้นะครับผมสำหรับ ราคาของ ไอ ดี นะผมก็จะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับผมก็แต่ละ ไอ ดี ราคาจะไม่เท่ากันนั่นเองนะครับผมลองดูดีๆเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่เกมสุ่มเพชรต่อนะครับทุกคน ก็สำหรับ เกมสุ่มเพชรนะครับ ก็สุ่มครั้งละสามสิบเก้าเครดิตนะครับทุกคนก็ได้สูงสุดหกร้อยเก้าสิบเลยนะครับก็ใครที่เป็นสายวัดดวงก็ลองซื้อลองจัดกันดูได้นั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะเดี๋ยวไปดูกันที่เติมเงินต่อนะครับ ก็สำหรับ ใครที่จะเติมเงินผมก็สามารถเติมได้ทางช่องทางนี้เลยนะผมก็เอาลิงก์มาวางนั่นเองนะผม ส่วนคนที่เติมไม่เป็นนะผมก็จะมีคลิปวิดีโอสอนเติมเงินอยู่ทางด้านล่างนะครับสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนั่นเองนะครับทุกคน โอเคนะผมก็ ประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องผมด้วยนั่นเองนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ